โอ้สวัสดีครับนี่ผมบอยเศรษฐีนาคราชมากับเจ้าของนะมาที่สวยๆเลยอยู่ที่นครปฐมนะใครกำลังหาที่ใกล้กรุงเทพใครกำลังหาที่หนีน้ำท่วมอ่าเห็นน้ำอย่างนี้ไม่ใช่น้ำท่วมนะอุดมสมบูรณ์ไปไปคุยกับพี่เจ้าของกันเลยว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงขายเท่าไหร่เบอร์โทรพี่เขาเบอร์อะไรแล้วขายทำไมอ้าวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลย โอ้บรรยากาศเนาะมาในช่วงฤดูฝนรู้สึกว่าลมหนาวจะมาแล้วนะครับไปเราไปเที่ยวกันไปดูบรรยากาศสบายๆกันนะครับ ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกันนิดนึงครับพี่
ครับ ชื่อไปครับ
สะกดยังไงนิดนึงฮะ
สระไอ ปอปลา ไม้โทครับ
อ่าคุณไปแล้วกันเนาะ
ครับผม
คุณไปนี่วันนี้ผมขออนุญาตให้คุณไปพามาเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ได้
เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ตำบลห้วยด้วนครับ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมครับ
ตำบลห้วยด้วน
ครับ
อำเภอ
ดอนตูมครับ
ดอนตูม
จังหวัดนครปฐมครับ
จังหวัดนครปฐมไอ้ที่เราจะมาเที่ยวแถวเนี้ยมันห่างจากตัวจังหวัดนครปฐมไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับ สิบ กิโล
สิบกิโล
ใช่ครับ
โอ้สิบกิโลขับรถสิบนาทีก็ถึงแล้วมั้ง
สิบนาทีถึงครับ
คือตัวจังหวัดนครปฐมเลยนะ
ใช่ครับ ถึงตัวเมืองเลยครับ
อ่าแล้วไปตัวอำเภอดอนตูมนี่ไกลอีกไหมฮะ
ไม่ไกลครับก็ประมาณแปด
ประมาณ
กิโลครับ
ก็แสดงว่าจะไปตัวจังหวัดก็ใกล้
ใช่
จะไปตัวอำเภอก็ใกล้
ใช่ครับ
อ่าโอ้นี่บ้านคนหรืออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
ใช่ครับ บ้านคนครับ เต็มเลย
ไฟฟ้ามีโอ้น้ำอะไรเนี่ยคุณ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 ไป
อันนี้เป็นเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ บ่อ
บ่อเลี้ยงปลานะครับ
ใช่ครับ
อ่านี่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 แล้วก็มีบ้านเรือนเต็มไปหมดเลยของเรานี่คุณไปจะพาไปเที่ยวชมแปลงไหนครับ
แปลงข้างด้านในครับ
ด้านในนะ
ใช่ครับ
อ่ะก่อนจะเข้าไปด้านในเดี๋ยวขอดูถนนหน่อยละกัน
ได้ครับ
ครับมัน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 ลงจากลาดยางหรือคอนกรีตไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับ ประมาณ สิบ สิบ ยี่สิบ เมตรครับ
ตรงไหนอะครับคุณไปครับ
ทางนู้นครับ นี่ครับ
อ๋อ มันมีสะพานข้ามมาใช่ไหมครับ
นัดครับ ครับ มีสะพานข้ามครับ
เหลืองๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณสัก ผมให้ให้ห้าสิบเมตรก่อนแล้วกัน
ห้าสิบก็ได้
ห้าสิบหกสิบเมตรเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ง่ายๆเลยเนี่ยบ้านพวกนั้นนะเขาติดถนนหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นลงจากลาดยางมาไม่ไกลเดี๋ยวจะเห็นว่าเอ๊ะอย่างนี้มาลำบงลำบากไม่ใช่นะครับ
ไม่ไกลครับ ใช่ครับ
ไฟฟ้ามีไหม
มีครับ มีเสาไฟถึงเลย
นี่
สายไฟ
อินเทอร์เน็ตล่ะครับ
ถึงครับ
อยู่ตรงไหนฮะ
จะอยู่ อยู่ เนี่ยครับ อยู่ข้าง ข้างหน้า ก็คือลากสายเข้ามาได้
อ๋อไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตมีประปาก็น่าจะมีเพราะเป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณไปนี่ปกตินี่ทำธุรกิจหรือทำอะไรอยู่ที่ไหน
ทำธุรกิจอยู่สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันเดี๋ยวพาไปดูที่หน่อยละกัน
ใช่ครับ
แต่ก่อนเดินนิดนึงคุณไปขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับ
อะฮะ
ผมเนี่ยมาเจอป้าย
อ๋อ
ป้ายใครเขาเนี่ย
ป้ายผมเอง <chuckles>
แปดไร่สามงานแปดสิบตารางวา
ครับผม
อ๋อแสดงว่าอันนี้คือที่ดินเราอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่มาติดป้ายไว้
ใช่ คือติด ติดมีลูกศรให้ <chuckles>
อ๋อนี่โอ้โหระวังระเวิงชัดแจ๋วเลย
ใช่ครับ
เบอร์คุณไปเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสอง ครับ
ครับ
หกหกเก้า
ครับ
สองหกห้าห้า ครับ
ตามป้ายนี่เลยแต่ถ้าติดต่อคุณไปไม่ได้ล่ะ
ครับผม คุณสุก็ได้ครับ
คุณสุก็คือนี่เลยนี่อ่าภรรยาของคุณไปนี่เอง
ใช่ครับ ครับผม
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสอง ครับ
ครับ
หกหกเก้า
ครับ
สองหกห้าหนึ่ง ครับ
ตามป้ายนี้ทุกอย่าง
ครับผม
อ่าลองโทรมาหากันละกันนะแปดไร่สามงานแปดสิบตารางวาเป็นโฉนดคุดแดงใช่ไหมครับ
ครับผม ครุฑแดงครับ
ไปกันขออนุญาตเดินเดินพาชมหน่อยละกัน
ได้ครับ
เดินไปคุยกันไปเนาะ
ครับผม
คุณไปขายหนีน้ำท่วมใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ ไปลงทุนธุรกิจครับพี่
อ๋อที่ขายนี่ไม่หนีน้ำท่วมนะ
ไม่หนี ที่นี่ไม่เคยท่วมเลยครับ
ไม่ผมเห็นน้ำเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วม
อ๋อ ครับ
ที่นี่ห้าสี่ท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมครับ
หกสี่
ไม่ท่วมครับ
ไม่มีท่วมเลย
ไม่มีเลยครับ
เช็คจากชาวบ้านได้หมด
ได้ครับ
อ่าเมื่อกี้บอกว่าเป็นที่ที่อะไรนะจะเอาขายเพื่อไปทำอะไรนะขอเที่ยว
ทำธุรกิจครับ
ทำธุรกิจ
ใช่ครับ
ที่ไหนขอโทษ
ที่สมุทรสาครครับพี่
ถ้าถามอะไรในระหว่างทำคลิปนี้ผมพูดแทรกหรือขออนุญาตว่าถ้าเกิดละลาบละล้วงไงขออนุญาตนะครับ
ครับพี่
ไปทำธุรกิจที่สมุทร
สาครครับ
สาครก็เลยขาย
ครับพี่ ใช่ครับ
เป็นที่ที่คุณไปซื้อมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือมาจากมรดก
อ๋อที่มรดก
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเอาไปไปฮะ
ใช่
คือเป็นที่ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องมาเขาเรียกว่าปรับตัวเข้ากับ
ใช่ครับ เศรษฐกิจใช่
สถานการณ์ของอาชีพของเราอะพูดง่ายๆนะ
ใช่ครับ
ครับไปไปทำอะไรพอดอกได้ไหมฮะ
ก็ทำธุรกิจร้าน ร้านทองครับที่ที่สมุทรสาครใช่
อ๋อแค่นั้นพอฮะ ลงลงลึกแค่นี้พอครับ
ครับ
อ่าเดินนิดนึงผู้ขายจะได้สบายใจไงว่าเออขายเพราะว่าไม่ได้หนีน้ำท่วม
ครับ
ขายเพราะไม่ได้เป็นปัญหาอื่นขายเพื่อเอาไปทำธุรกิจแค่นั้นเอง
ครับ ครับพี่
ครับ ตรงที่เราเดินนี่คือสาธารณะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทางสาธารณะครับ
อ่าสาธารณะเข้ามานะครับ แหมซื้อโฉนดชุดแดงก็สบายใจได้ละ
ครับ
ช่วงนี้หลายคนเขาก็พยายามหาที่ที่มัน เลี่ยงน้ำท่วมอ่ะเนาะ
ครับ
อ่ากรุงเทพถามว่าท่วมไหมมันก็
ก็มีบ้าง
ก็ก็ก็มีบ้างอะนะฮะ
<chuckles>
อ่าที่เรานี่ตรงไหนครับเนี่ย
นี่ครับด้านหน้านี่เลย
อ๋อที่เป็นทุ่งนาเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ทุ่งนานี่ครับ
นานี่เราทำเองหรือให้เขาเช่า
ให้เขาเช่าครับพี่
ให้เขาเช่า
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามว่าปีหนึ่งแพงไหม
ปีหนึ่งผม คุณป้าเขาบอกว่าไม่ต้องแพง คือช่วย ๆ ชาวบ้านแถวนี้ให้เขามีเงิน
ครับ
ให้มีรายได้
ก็คือ ก็คือคิดว่าตกไร่ละ พัน ต่อปี
ไร่ละพันต่อปี
ก็คืออันนี้คุณป้าเขาขอไว้ว่าแบบ เออช่วยชาวบ้านใช่
โดยเฉลี่ย
เขาขอไว้ว่า เออ ช่วยชาวบ้านแถวนี้
อ๋อ
เราก็คือเขา เขาเหมือนเขาทำทาน
ช่วยกัน
ใช่ๆ
อ่า แล้วปีหนึ่งเขาทำนากี่รอบอะครับ
สาม รอบครับพี่
สามรอบเป็นนานาปัง
นาปี นาปัง แล้วก็มี บ เพิ่มได้อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าน้ำมีตลอดทั้งปีครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมเขียวๆนี่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เนี่ยเอาง่ายๆเลยที่เห็นสีเขียวทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับโอ้น้ำอุดมสมบูรณ์มากเลยแล้วก็ดูแล้วระบบนิเวศดีเพราะมีรังนกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สุดเขตเราคือป่าใช่ไหม
ใช่ครับ สุดป่านู่นเลย
นู่นเลย
ใช่ ถึง
แล้วก็เดี๋ยวเจอตรงต้นกล้วยนะใช่ไหมครับ
ถึง ต้นกล้วยครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วเราก็อ้อมมานิดนึง
อ้อมมาทางนี้
นะครับแถวนี้เป็นพื้นที่สีอะไรครับ
สีเขียวครับพี่
สีเขียวสีเขียวนี่ไม่ใช่ทุ่งนานะแปลว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยปลูกบ้านได้
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่าทำโกดังอะไรได้แต่แต่โรงงานอุตสาหกรรมไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าครับผม เข้ามาตรงนี้ประมาณสัก ผมให้ประมาณสี่สิบกว่าเมตร
ครับ
จากถนนที่เรายืนเมื่อกี้นะครับ
ครับ
อ่าเอ่อ อันนี้อันนี้คือทิศเหนือนะฮะ
เหนือครับ
อ่าเหนือจากนี้ไปนครปฐมคุณไปบอกว่าสิบ
เหนือ
สิบกว่ากิโล
ใช่ครับ
แล้วไปไปกรุงเทพประมาณกี่กิโล
ไปกรุงเทพประมาณ ถ้าถึงตรงแค่ช่วง
ไม่ค่อยมีแต่สำราญนะ
เพชรถ้าช่วงเพชรเกษมเนี่ยประมาณ เท่าไรนะ แปดสิบ กิโลครับ
ก็ไม่เท่าไหร่
ใช่
นะครับมา
สี่สิบห้า นาทีครับ ที่ผมเคยขับไป
ประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวพาผมเดินชมนิดนึงชมบรรยากาศกันนิดนึง
ใช่ครับ
แล้วคนเขาซื้อแถวนี้เขาจะซื้อไปทำอะไรถ้าเกิดคนก็จะซื้อไปเนี่ยคุณไปมองแล้ว
ก็ ทำโกดังได้ การเกษตรได้ครับ ไร่กล้วยไม้ ไร่สวนเตย
อ๋อ
ทำคาเฟได้ครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนี้มีคนมาขอซื้อเยอะเลย
ใช่ <chuckles>
แต่เมื่อก่อนเรายังไม่ได้
เรายังไม่ได้ขาย อะไรงี้เลย
ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำธุรกิจธุรกิจอะไร
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงอย่าว่าผมนะ
ครับ
มีติดแบงค์บ้างไหม
ก็มีหน่อยหนึ่งครับ ก็คือใช่
มีหน่อยนึง ไม่ต้องบอกจำนวน
ใช่ <chuckles>
ไม่หรอกที่ผมถามอย่างนี้เพราะว่าคนซื้อจะได้สบายใจ
ครับ
ว่าเออเขามีติดแบงค์นิดนึงแล้วที่เหลือก็ไปลงทุน
ใช่ครับ
อ่าเวลาจะโอนกันอะไรต่างกันก็จะมีอ่าเรื่องของทางแบงค์อยู่หน่อยนึง
ครับผม
อ่าจะได้สบายใจตรงนั้นกัน
ครับ
อ่ะพาผมเดินชมนิดนึง
ได้ครับ
แล้วอะไรได้ได้ข่าวแว่วๆว่าแถวนี้เขามีมอเตอร์เวย์อะไรกันเหรอฮะ
ใช่ครับ จะมีเส้นมอเตอร์เวย์บางใหญ่ครับ จะเสร็จในปี หกหก ใช่
บางใหญ่ไปไหนครับ
กาญจนบุรีครับ
บางใหญ่กาญจนบุรี
ใช่ จาก
จากนี่กี่กิโล
จากนี่ไปประมาณ ห้า กิโลครับถึงถึงทางขึ้นเลย
ห้ากิโลอ๋อก็เดินทางเดินทางไม่ไกล
ใช่ครับ
บ้านเรือนแถวนี้เขาทำอะไรกันฮะ
ก็ทำเกษตร
เกษตรหรืออะไร
ใช่ครับ แล้วก็ทำโรงสีมี
อ๋อมีโรงสี
ใช่
โรงสีข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โรงสีข้าวใหญ่นู่น
แสดงว่าแถวนี้ทำนากันเยอะ
ทำนากันเยอะครับ
ผมขออนุญาตถามแบบเจาะนิดนึงว่าแล้วทำนาเนี่ยเขาแถวนี้เขาเผาฟางข้าวกันไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มี ก็ไถกลบอย่างเดียว
อ๋อไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยหรือคนที่อยู่ในตัวเมืองเขาออกอยากออกมาชานเมืองเนี่ยเขาก็กลัวมลภาวะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าหนีฝุ่นจากเมืองหลวงมาเจอฟ้าอ่าควันนะครับเผาข้าวอย่างนั้น
ไม่มีครับที่นี่ อากาศดี
ไม่มีนะฮะอ่าโอเคสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ซื้อแล้วถ้าเกิดเอามาปลูกบ้านอะไรก็ต้องถมบ้างอะเนาะ
ครับผม ถม ถมบ้างครับ
อ่าเราให้ข้อมูลตรงๆก็ต้องถมเนี่ยสีเขียวหมดเลย
ใช่ครับ
โล่งๆกว้างๆเลยนะครับทำอะไรได้อีกเยอะเลยอันนี้เราไม่แบ่งขายเนาะ
ไม่ได้แบ่งครับ
เพราะถ้าแบ่งมันจะเสียรูป
ใช่ครับ
อ่านี่เนี่ยเสาไฟที่บอกกันนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะคุณไปพาไปเดินดูตรงต้นกล้วยด้านหลังนิดนึงครับ
ได้ครับ
โทรหาคุณไปคุณสุได้ตลอดเวลาเลยป่ะ
ได้ตลอดครับ
ครับเมื่อเออผมยังไม่ได้ถามราคาเลยคุยกันจะจบแล้ว
อ๋อ ยกแปลงเลย
ขายเท่าไหร่
ใช่ครับ สิบสามล้าน ครับ
สิบสามล้าน
ใช่ครับ
สิบสามล้านกับแปดไร่สามงานเท่าไหร่นะฮะ
แปดสิบ ตารางวาครับพี่
เฉลี่ยไร่เองเท่าไหร่ประมาณ
ก็ล้าน
ล้านสี่ล้านห้าได้ไหม
ล้านสี่ ประมาณล้านสี่ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะ ล้านสี่ล้านห้าก็ประมาณอันนี้ผมไม่ได้กดเครื่องคิดเลขนะประมาณล้านสี่ล้านห้าอยู่ราวๆนี้
ครับ ใช่ครับ
แพงไหมถามตรงๆ
ก็สมน้ำสมเนื้อครับผมว่า
สมราคา
ใช่
แถวนี้เขาขายกันประมาณเท่าไหร่ประมาณเฉยๆฮะ
ประมาณก็อยู่ที่ ล้านห้า ถึง สองล้าน
ประมาณนั้นเพราะนั่นคือเราราคาเราเลยเป็นราคาปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเราไม่ได้ไปบอกว่าเออคนอื่นเขาแพงแล้วเพื่อให้เราดูถูกไม่ใช่เป็นราคาปกติของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลดได้อีกไหมหรือให้โทรมาคุย
โทรมาคุยกันดีกว่า
โทรมาคุยผมว่าไม่พอคุณไปครับมาชมที่จริงก่อนนี้ด้วย
ใช่
อ่าไม่ใช่ว่ากิ้งลดได้เท่าไหร่มาชมก่อนดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเพราะที่มันมีรายละเอียดเนาะ
ใช่ครับ
อ่าไปครับพาไปเดินชมหน่อยนึงอ๋อในไงรถผ่านลาดยางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถนนดำเลย
ถนนดีไหมแถวนี้ครับ
ดีครับ ถนนดี
ตรงนู้นน่ะนะฮะ
ดีใช่ครับ
ครับผม
ลาดยางอยู่ครับ
แล้วถ้าเกิดคนอยากรู้ตรงนี้มันอยู่ใกล้อะไรบ้างวัดอบตโรงโรงโรงเรียน
วัดกงลาดครับ ก็
อะไรนะฮะ
ใกล้วัดกงลาด
กอไก่
กอไก่งองู
งองู
ลอลิงสระอาดอเด็ก
กงลาด
ใช่ครับ
วัดนี้เขาดังนะครับ
ทางแล้วก็วัดพะเนียงแตก
อ่าผมผมดูอินเทอร์เน็ต เขา
ใกล้ๆ
วัดอะไรนะ
วัดพะเนียงแตกครับ
วัดพระเนียนแตด
ใช่
สะกดนิดนึงฮะ
พอพานสระอะ สระเอ
ครับ
นอหนูสระอียอยักษ์งองู สระแอต่อเต่ากอไก่ครับพะเนียงแตก
อ่าครับผมที่ผมให้สะกดไม่ใช่หรอกบางคนคนซื้อเนี่ยเขาจับพิกัดดูทาง จี พี เอส
ผิดวัด
อ่าว่ามันอยู่ใกล้อะไรบ้างคือคือไม่ไม่ไม่ติดวัดเดี๋ยวเขาสะกดไม่ถูกแล้วมันไปโผล่ที่อื่น
<chuckles> ใช่
อ่าเลยให้สะกดแค่นั้นเองครับ
ครับผม
โอ้นี่เพิ่งมาตัดหญ้าไว้เลยนี่ฮะ
ใช่ครับ
ไปการันตีนะว่าน้ำไม่ท่วม
ไม่ท่วมเลยครับ ไม่เคยท่วมเลย
ตอนที่ท่วมหนูก็มาอยู่ที่นี่
อ๋อ
ใช่
มันขึ้นสูงสุดประมาณไหนครับ
อันอันหญ้าเหรอครับ
ในในน้ำในนาเนี่ย
น้ำก็เท่าเนี้ยครับ
ประมาณนี้แล้ว
ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอกมันเป็นคนจะซื้อที่มีละเอียดอ่อนไม่กี่อย่างหรอกครับหนึ่งน้ำท่วมเปล่า
ครับ
สองขโมยขโจรมีเยอะไหม
อ๋อ
สามมลภาวะมลพิษมีไหม
ครับ
นะฮะหลักๆแค่นั้นเองแล้วก็สี่คือเส้นทางการสัญจร ส่วนห้าก็คือราคามันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ่า สิบสามล้านอ่ากับแปดไร่สามงาน
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคในระดับที่มันอยู่ใกล้ๆตัวจังหวัดใกล้กรุงเทพถือว่าไม่ไกลมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วราคาตอนนี้ก็ดี ถ้ามอเตอร์เวย์เสร็จก็อาจจะอันนี้
ปรับราคา
ใช่ครับ
ตามธรรมดาของกลไกการตลาด
ใช่
แล้วถ้าเกิดคนจะมาซื้อเนี่ยมันใกล้โรงพยาบาลอะไรแต่คุณไปคุณไปเดินไปเรื่อยๆกันนะ
ครับ ใกล้ ถ้าใกล้ตอนใกล้สุดก็เป็นโรงพยาบาลดอนตูมครับ
ดอนตูมที่บอกเมื่อกี้ตัวอำเภอเลย
ใช่ครับ แต่ถ้าเฉลี่ยเวลาก็ใกล้กับโรงพยาบาลจังหวัดก็
พอๆกัน
ห่างกันประมาณห้านาที
ครับ
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดก็มีโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
ในในตัวจังหวัดนครปฐมเลย
ถึงตัว
กรุงเทพ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพ
แล้ว อ่าพูดต่อแล้วประตูขอโทษครับเมื่อกี้
โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนใช่
คริสเตียน
อ๋อ
ใช่ครับกรุงเทพคริสเตียน
มาหลายโรงพยาบาลเลยในตัวจังหวัด
ครับผมทีนี้คนเข้ามาซื้อสมมติว่าเขาปลูกบ้านเนี่ยแน่นอนเขาถมดงถมดินดินแถวนี้มีให้มีรับจ้างถมไหม
ครับ มีครับ
อ่ามีถมดินได้
ใช่ครับ ถัดไปก็ถัดไปประมาณสามกิโลก็มีบ่อดินไว้รับถมอยู่
ถมทำอะไรฮะแถวนั้นเขารับจ้างทั่วไป
ตรงนั้นเขารับแต่หลักๆตอนนี้เขารับถมทำมอเตอร์เวย์อยู่
อ๋อเราจ้างเขาได้
ใช่ครับ
พอรู้ราคาไหมครับ
อันนี้ไม่แน่ใจเลย
ไม่แต่แต่แนะนำให้ได้
แนะนำได้ครับแนะนำได้
อ่า แล้วถ้าเกิดคนเขาจะซื้อปลูกบ้านเนี่ย
ครับ
ไกลตลาดไหม
ไม่ไกลครับ ไปประมาณสามกิโลก็ถึงตลาดตลาดช่วงเย็น
ตลาดช่วงเย็นคือ
ตลาดวัดพะเนียงแตก
ตลาดวัดพะเนียงแตกเนี่ยครับ
อ๋อตลาดนัดแน่ๆเลย
ใช่ครับ ตลาดนัด
อ่า มีบ่อยไหมครับ
มี มีก็ถ้าสมมุติ วัดพะเนียงแตกก็จะมีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้
ถ้ากงลาดก็จะเป็นถ้าตลาดนัดวัดกงลาดก็จะเป็นจันทร์ จันทร์พุธศุกร์อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าอยู่แล้วไม่อิ่มเอออยู่อยู่อยู่แล้วอิ่มขอโทษอยู่แล้วอิ่ม
อยู่นี่ ใช่
ไม่
ก็คือตลาดมีตลอดครับ
ไม่อด
ไม่อดแน่นอน
อ๋อ เอ๊ะข้างๆนี่มันคืออะไรครับเดี๋ยว ของใครเขาเนี่ยฮะ
อันนี้เหรอครับ
ครับ
เป็นน้ำ เป็นลำรางสาธารณะครับอันนี้
อ๋อนี่คือสาธารณะ
ใช่ครับ เป็นคลองส่งน้ำ
อ๋อมันมันเริ่มจากไหนครับเนี่ยลืมถามเลย
ลำราง
สาธารณะ
จาก
ทางเข้าเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ จากทางเข้ามาเลยครับ
อ่ะถ้าย้อนกลับคือตั้งแต่ต้นกล้วยเลย
ใช่ ต้นกล้วยไล่ ไล่คู่นะครับ
อ๋อนี่คือสาธารณะนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อ้อมไปเลยอ๋อบัวทั้งหมดนี่คือสาธารณะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บัวนี่คือสาธารณะลำรางสาธารณะอ่าสบายใจแล้วมีน้ำรอบเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เพื่อนบ้านเยอะมากเลยครับ
<chuckles>
ขอโทษนะวัดอะไร
วัดกงลาดครับเนี่ย
อ๋อที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ครับ
นี่นี่หลังคาสี
แดง ๆ
สีแดงแดง
ใช่ครับ
ไม่เห็นเมนนะ
ไม่เห็นครับ
อ่าแปลว่าใช้ได้
ใช่
คนนะส่วนใหญ่เขากลัวเนี่ย
<chuckles>
เขาไม่ได้กลัววัดเขากลัวการจัดงานศพ
อ๋อ <chuckles>
เขากลัวเสียงเวลาเปิดงานศพ
ค่ะ
แล้วก็กลัวเวลาเผาศพบางคนนะคือเขม่าจากปล่องเมนน่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นผมพยายามจะให้ข้อมูลที่ที่มันชัดเจนนะครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่ได้ข่าวว่าคนมาดูเยอะนะฮะ
ก็เยอะครับ มาก็เรื่อย ๆ เลย
มาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แต่อาจจะด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะไรเงี้ยบ้างอะเนาะ
ใช่ครับ
อ่า อ๋อสุดเราคือเขตต้นกล้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้นกล้วย แล้วก็ตัดเข้าทางซ้ายมือ
โอ้ที่ใช้ได้เลยนะฮะเนี่ย ปลูกบ้านเนาะทำคาเฟ่ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ สวยเลยครับ
คู่แข่งมีไหมขออนุญาตถามเลยแถวนี้
แถบนี้ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าให้มีก็ไปอีกตำบลหนึ่งเลยครับ ถึงจะเจอครับ
ไกลเหมือนกัน
ใช่ครับดอนตูมเทอเรสอะดอนตูมเทอเรสครับ
ดอนดอนตูม
ที่เป็นคาเฟดัง ๆ
อ๋อ
ใช่
ผมผมถามขออนุญาตถามแบบตรงๆเลยนะ
ครับ
แล้วใครจะมากินถามอย่างนี้เลยฮะ
ก็
อย่าโกรธผมนะ
ก็ ก็ผมว่าก็มีขนาดตรงนั้นลึกกว่าผมยังมีคนเข้าไปกินเลยอะ
ใช่ค่ะ คนกรุงเทพ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมาหมด
ใช่เขายังมากินเลย
ขอให้บรรยากาศเราดี
ใช
ใช่ครับ
่
อาหารเราอร่อยบริการเราดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อให้ไกลแค่ไหนปัจจุบันมันมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
มันมีจี
ค่ะ
พี เอส ต่อให้สลับซับซ้อนเข้าซอยแค่ไหนคนก็ไป
เขาก็มา <chuckles>
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยนะฮะผมเลย
ขนาดเราลึกแค่ไหนก็ ไป
เหมือนเราอะเนาะ
ใช่ครับ
อ่าต่อให้มันขอให้เราอยากไปเถอะ
ใช่ครับ
นะครับไม่ไม่ไม่มันไม่เหมือนสมัยก่อนไงฮะ
ใช่ครับ
มันสมัยก่อนได้ไปตั้งในทำเลอย่างนี้ใครเขาจะมากินของคุณอ่าสมัยนี้ไม่เกี่ยวครับขอให้ของเราดีของเราบริการดีอาหารอร่อยราคาย่อมเยานี่
<chuckles> ใช่
ยังไงก็มีคนมาแน่นอนครับ
ครับผม
โอ้ที่เรากว้างเหมือนกันเนาะ
กว้างครับ
นะฮะ โฉนดผืนเดียวใช่ไหมครับ
ผืนเดียวเลยครับ
แผ่นเดียวเลย
แผ่นเดียวเลยครับ
อ่าเมื่อกี้ลืมถือมาให้ดูด้วย
<chuckles>
ข้างหลังนี่ไม่มีลำรางใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ เพราะลำรางจะตัด ตัดออกทางนู้นไปเลย
อ๋อมันอ้อมไปทางนู้น
ใช่
กล้วยนี่ไม่ได้อยู่ในที่เรา
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่าแถวนี้ขโมยไม่มี
ไม่มีครับ
ถ้ามีตรงนี้มันหายไปแล้ว หรือมันเป็นสแตนเลสหรืออะไรหรือสังกะสี
<chuckles>
เกี่ยวไหมฮะ
อืม
เกี่ยวไหมขโมยไม่รู้จะเอาไปทำไม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือขโมยมันมีทุกที่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ปรากฏตัวนะครับแต่ถ้าวางของมีค่าไว้มันก็อันตรายทุกที่แหละบางคนบอกไม่มีไม่มีผมไม่เชื่อหรอกลองวางทองไว้สักห้าบาทดิยังไงก็ไม่เหลือใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
อ่านี่บรรยากาศเมื่อกี้เรายืนตรงนู้นกันนะครับ อ่ะโอเคผมจะรบกวนขอเบอร์คุณไปคุณสุอีกสักรอบหนึ่ง
ได้ครับ ศูนย์เก้าสอง ครับ
ครับ
หกหกเก้า
ครับ
สองหกห้าห้า ครับ
ฮะอีกอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์เก้าสอง ครับ
ครับ
หกหกเก้า สองหกห้าหนึ่ง ครับ
อ่ากับแปดไร่สามงานเท่าไหร่นะฮะ
แปดสิบ ตารางวาครับ
แปดไร่สามงานแปดสิบตารางวาเฮ้ยก็เกือบครบเก้าไร่แล้วดิฮะ
ใช่ นิดเดียวครับ
อีกนิดเดียวครบเก้าไร่ขายยกแปลงเลยสิบสามล้าน
ใช่ ครับผม
ส่วนเรื่องค่าองค์ค่าโอนอะไรมาคุยกัน
ได้ครับ
อ่าต่อรองต่อรองอะไรไงมาคุยกัน
ได้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็สร้างความสบายใจให้กับผู้ซื้อในระดับหนึ่งแล้วที่เหลือก็เขาก็ต้องมาคุยแล้วมาหาข้อมูลกันเองว่าน้ำไม่ท่วมนะ
ครับ
อ่าเผาไร่เผานามีน้อยนะแล้วก็แถวนี้มันมีความเจริญในระดับหนึ่งส่วนราคาเนี่ยคุณคุณไปผมผมอนุญาตขอขอให้ท่านผู้ชมอย่างนี้เลยได้ไหม
ครับ
ถ้าคิดว่าเราแพง
ครับ
ที่นี่แพงขับรถเช็คก่อน
ใช่ครับ
ได้ไหมคุณสุ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ถ้าคิดว่าเราแพงคนซื้อจะต้องสบายใจไง
ใช่ครับ
ค่ะ <chuckles>
ขับรถเลยไล่เช็คเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าอันไหนถูกกว่าเรานะครับแล้วก็ท่านไหนถูกท่านซื้ออันนั้นแต่ถ้าว่าเราถูกเราสวยถ้าถูกใจก็ซื้อแปลงนี้เอาแบบตรงๆอย่างนี้กันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าเพื่อความเป็นธรรมทั้งผู้ซื้อและผู้ขายคุณไปสุดท้ายมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็โทรมาได้ครับ ต่อรองกันได้ คุยกันได้
อ่า
เจ้าของใจดี <chuckles>
<laughs> โทรมาไม่ต้องกลัวนะครับบางคนกลัวงี้โทรไปจะโดนเจ้าของโวยวายอะไรไหมก็พยายามโทรอยู่ในเวลาที่ปกติเนาะ
ใช่ครับ อา ได้ทุกเวลาดีกว่าผม ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย <chuckles>
ตีหนึ่งตีสองก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวคุณไปพูดเองนะครับ
<chuckles>
อ่ะโอเคก็ขออวยพรให้คุณไปนะครับแล้วก็คุณสุนะครับขายได้โดยไว
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ผู้ซื้อก็ได้ซื้อแปลงนี้ไปโดยเอาแบบเสียเงินแล้วได้ของดีอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเราก็จะได้ไปอ่าเดินหน้าของเราต่อนะในการทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับแต่แปลงนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าติดอยู่นิดนึงนะครับเพราะท่านผู้ซื้อก็ต้องเข้าใจนิดนึงให้มาคุยดูก่อนละกันนะครับเดี๋ยวถ้าไม่พูดเลยคนซื้อจะไม่เข้าใจไงเอ๊ะทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ไปเคลียร์ที่ที่ดินได้เลยเดี๋ยวธนาคารมารอ
ใช่ครับ ครับผม ใช่
<chuckles>
อ่า
<chuckles>
ค่ะ
ต้องพูดอย่างนี้ผมพูดให้สบายใจเลย
ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้เราสามคนขอลาเนาะคุณไปคุณสุเนาะ
ครับ
ยังไงก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสสวัสดีครับขอบคุณคัรับ
สวัสดีคร บ อากาศดีมากเลยอะ
<chuckles>
อา